ใครชอบกินไก่ต้องฟัง นักวิจัยเผยครับว่า สี่ ส่วนของไก่ที่ไม่ควรกินเลยเนี่ยเพราะว่าสกปรกที่สุดมีอะไรบ้าง อย่างแรกครับ ตูดไก่ เพราะว่าตูดไก่จัดว่าเป็นโกดังของของเสียเลยครับทุกคน เป็นจุดศูนย์รวมของแบคทีเรีย แล้วก็จุดนี้เนี่ยมีไขมันและคอเลสเตอรอลที่สูงมาก เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งไม่ดีต่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ และไขมันในหลอดเลือดมากๆครับ สองครับ หัวไก่หรือคอไก่ โอ้โห คอไก่ทอดนี่กินอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ ใครที่ชอบกินส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าต้องระวัง เพราะว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมของสารพิษหลายชนิดครับ แล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูง อาจเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจได้ แล้วไหนจะพวกเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆ ที่เสี่ยงที่จะทำให้สุขภาพของเราเสียด้วยนะครับ สามครับ หนังไก่ โอ้โห คอไก่ว่าชอบแล้ว หนังไก่นี่ฟินยิ่งกว่าครับ ส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนครับ แต่ก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเชื่อว่ากินหนังไก่จะมีคอลลาเจน กินแล้วจะช่วยให้ผิวสวยได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าคอลลาเจนในหนังไก่มีน้อยมากๆครับทุกคน เราอาจจะกินแล้วมันแค่รู้สึกอร่อยแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่มีเยอะที่สุดในหนังไก่คือทุกคนรู้ดีครับ ไขมัน แล้วก็ยังมีปรสิตกับแบคทีเรียอีกมากเลย ถ้าเกิดร้านไหนทำไม่สะอาด หรือว่ากินบ่อยเกินไปก็ไม่ดี กินมากไปก็ไม่ดีครับ สี่ครับ ปอดไก่ ด้วยความที่ส่วนนี้นะครับเป็นระบบทางเดินหายใจของไก่ ก็อาจจะมีสารพิษแล้วก็แบคทีเรียตกค้างอยู่ได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ ได้อีกหลายชนิด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ความเป็นอยู่ของไก่ด้วย แม้ว่าจะปรุงสุกแล้วก็ตาม ดังนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพไม่ดีที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ เอาเป็นว่าใครเนี่ยที่ชอบกินส่วนต่างๆของไก่ที่เอามาฝากกันในวันนี้ ก็ใครที่กินอยู่เป็นประจำอ่ะก็อาจจะลดละเลิกก็ได้นะครับหันไปกินอกไก่หรือเนื้อไก่ส่วนอื่นที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ แต่ที่สำคัญครับเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทานอาหารให้หลากหลาย พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอยู่เป็นประจำรับรองได้เลยว่าสุขภาพของคุณจะดีได้ในทุกๆวันครับ